ขอเคลียร์
ขอเคลียร์กรรม อ้าว หนึ่งเนี่ย มันมีดีลกับไผ่เลย นั่งท่ามา10 กว่าปีมีแพ้มาดีลกับผมเลยนะ
<laughs>
<laughs>
ยังขอเหิดดังๆขอเหิด <laughs> เหิด
เกิด
นั่ง
เลยเนาะ
แปลว่าอะไร
ท่ามา10 กว่าปีมีแพ้ดีลกับผมเลยนะ มีผมกับดิวกับลูกอ่ะ ไม่ได้ไม่เอาครับ เนี่ยดิวกันตลอดเวลา ตอนนี้ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเต็มหลังเต็มเฮือนเต็มเฮือน ก็อัน อย่างนี้ เรื่องที่ดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างพรรค ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย ผมฟังแล้ว ผม อยากจะอู้กับละอ่อนทั้งสองพรรคเนี่ย ว่า จำให้ดีนะ Statesman นะ always think about next generation politician always think about next election จงทำตัวเป็น statesman เถอะอย่าทำตัวเป็นนักการเมืองมาก นักการเมืองชุกเตื้อ ไก่กินจะยุบสภากินอย่างจะนั่งคิดถึงเรื่องเลือกตั้งเงินหน้ากูจะชนะอย่างไรกูจะเข้ามาอย่างไร แต่ว่า ยุทธศาสตร์หรือภารกิจของ พรรคทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลายภารกิจที่ใหญ่ที่สุด ที่ตัวเองจะมีโอกาสทำ ก็คือการผลักดันให้ประชาธิปไตยชนะเผด็จการ อันนี้เป็นภารกิจเพื่อชาติ เพื่อเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพื่ออนาคตของลูกหลานเรา ภารกิจอันนี้สำคัญกว่า แต่ถ้าฝ่ายประชาธิปไตย ครบหัวการ
โคตรเหมือนกัน
ฮะ
พิถูกการทะเลาะกันทะเลาะกัน
ฝ่าย
อะไรนะแปลว่าอะไรนะ
ครบหัวการที่
กัดกันค่ะกัดกันกัดกัน <chuckles>
ฝ่ายเผด็จการนั่งไข้หัวโอ้ นั่งไข้หัว
ฟ้อนเนาะ
ฟันหัก
ประยุทธ์ฟ้อน
มันยัง ผมขอด่าว่าง่าวทั้งคู่
<laughs>
แทนที่จะนั่งอู้กัน เราต้องรู้ คือก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาภาพใหญ่มาก่อนภาพใหญ่คือภารกิจอันใหญ่สุดคือให้ประชาธิปไตยชนะเผด็จการ ภาพต่อมาก็คือต้องมียุทธศาสตร์ในการทำงานร่วมกันไม่ใช่มากัดกัน
ก็เขาคุย
อันนี้คือสิ่งที่
เขาคุย
เขากลัวว่าเอ๊ะไอ้นี่จะได้สตังค์มาจะมาอย่างคือ มันจิตปรุงแต่งอ่ะ คิดเมื่อมีสิ่งหนึ่งเกิดคิดว่าสิ่งหนึ่งจะเกิดตามมา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นจิตมันปรุงแต่งไปเอง จริงๆแล้วเนี่ยอย่างกรณีอย่างอู้คำว่า blank check นี่ในฐานะเป็นนายกมานะ งบกลางจะใช้จ่ายต้องมีการ อนุมัติมีการอะไรอย่างเป็นเรื่องไปแล้วเป็นมีหลักมีฐาน งบที่ blank check นั่นน่ะคืองบลับ ซึ่งผบ.เหล่าทัพทุกคนอ่ะมันมีงบลับหมดอ่ะ
อืม
บางคนยังเอางบลับไปซื้อเฟอร์รารี่เลยสมัยก่อนอ่ะผมต้องมานั่งคุมงบลับผมเพิ่งรายงานทุก3
แล้ว
เดือนว่างบลับใจไปเหลือตั้งใดตั้งใดตั้งใด
ไอ้นั้นมันเป็นไผไอ้ที่
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปซื้อเฟอร์รารี่มันชื่ออะหยัง
โอ้ จำไม่ได้ละความจำเสื่อม ความจำเสื่อม อันคือ blank check เนี่ยคืองบลับ งบกลางเพียงงบ ที่ใช้จ่ายเมื่อจำเป็นและฉุกเฉินอันนี้คือความหมายตามกฎหมาย เพราะแต่ว่างบกลางต้องมี
เจ้า
ที่มาที่ไป ในเมื่อ มีการออกข้อ ที่มัน ทางฝ่ายเพื่อไทยก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเสียหายก็ไปบังคับเลยเขียน อย่างล็อกไว้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วเราก็ช่วยกันตรวจสอบ ฝ่ายประชาธิปไตยต้องมาช่วยตรวจสอบสิ ช่วยกันตรวจสอบเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องคบหัวกันแล้ว เราต้องกอดคอกันเดิน คือมันชนะ ฝ่ายเผด็จการเพราะเผด็จการยิ่งอยู่ประเทศยิ่งเสื่อม อยู่ก็ยิ่งขาดความเชื่อถือ
อืม
วันนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมัน ขาดความเชื่อถือหมดละ เพราะระบบกฎหมายมันพัง ระบบการเมืองมันพังระบบความโปร่งใสมันพัง
อืม
เพราะฉะนั้นรีบเป็นประชาธิปไตยเร็วเลย
อืม
ถ้าเป็นประชาธิปไตยจ้าเนี่ย
อืม
แล้วมันจะพาลามไปสู่ระบบอื่นๆหมด นะครับวันนี้เนี่ย
ครับ
ตกยุค เขาบัดตันเขาแล้ว และยิ่งเอา เผด็จการเดินจ้าเนี่ยยังตันตัวเชื้อโรคยังบัดตันเลย ฝ่ายหนึ่งก็จะหาทางทอนจากวัคซีน
อืม
ฝ่ายหนึ่งก็จะเอาใจวัคซีนแห่งตัวหนึ่ง วัคซีนดีๆบ่เอา มันก็เลยไปกันใหญ่ แล้ว
สรุป
ครับ
มี
สรุปคือมามีดีล
สรุปเอาเลย
มามีดีล มามีเกียเสีย
หม่อมบี ผมก็เกี้ยเสียกลัวลูกไม่เอาหานั่นน่ะอย่างอื่นหมดเกี้ยเสีย ผมเกี้ยเสียก็ลูกก็หลานผมนะ
ขอ ทุกคนสบายใจได้
เกี้ยเสียในครอบครัว
ขอทุกคนสบายใจได้บ่มีคำว่าดีลบ่มีคำว่าเกียเสีย
โอ้ โหเนี่ ย ผมเนี่ยนะมันต้องอมพระประธานมาอูนะ ผมมันต้องอมพระมาอูบางคนอมพระประธานก็ยังไม่เชื่อแต่ของผม1,000,000% บ่มีดีลกับไผ่เลย 10 กว่าปีแล้วมีไผ่มาอู้กับผมหรอก ผมก็ไม่สนใจจะอู้กับไผ่ผมก็อู้กับลูกกับเมียผมได้กะ